วุ้นเส้นวิริฒิพา ถูกนิกขอแต่งงานที่ปารีส บรรยากาศสุดโรแมนติกเตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกคนหนึ่งแล้วสำหรับวีเจสาวเซ็กซี่วุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ หลังจากถูกหวานใจ นิกธนภูมิกุล นักธุรกิจหนุ่มขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยในอินสตาแกรม @วุ้นเส้นได้โพสต์คลิปบรรยากาศตอนถูกขอแต่งงานสุดโรแมนติกพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเป็นอิโมจิรูปแหวนและหัวใจสีขาว เขียนข้อความ 24 09 23 พร้อมทั้งได้แท็กไปหาที่ IG ของนิกหลังจากที่โพสต์คลิปไป บรรดาเพื่อนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก บอกได้เลยว่าปารีสหวานมากๆ และขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ